เรามาซ่อมคันต่อไปกันเลยครับ ดูซิไปดูว่าต้องทำอะไรมั่ง นะครับ อยู่ที่ status รถ คือ เปลี่ยนกรองแอร์ เปลี่ยนยาง4เส้น แล้วก็ น่าจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย โอเค อันแรกเราก็เปิดดูรถก่อนเลย กรองแอร์อยู่นี่ กรองอากาศไม่ใช่กรองแอร์นะ กรองอากาศ air filter กรองอากาศโทษทีครับ แกะนี่ออกปึ๊บ น่าจะมีด้านหลังเลยนะ แกะไม่ได้อ่ะ ไหนดูสิ ม้วนด้านหลัง มีล็อกด้านหลังอยู่จริงด้วย แกะออกสิ เป็นไรแกะไม่ได้ แกะสิ แกะสิ ปึ๊บ โอเค แกะออก เป็นคลิปล็อกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เปิดออกมา เอาตัวเก่าออก ปึ๊บ ตัวเก่า โอเค ทีนี้เราก็ต้องไปซื้อตัวใหม่นะครับ แล้วก็เช็ค น้ำมันด้วยว่าน้ำมันขาดไหม น้ำมันขาดมาก แทบจะไม่มีน้ำมันเลย โอเค เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันเครื่องด้วย เครื่อง ตอนแรกเรา เติมน้ำมันเครื่องก่อนเลย ขี่ไปได้ยังไงน้ำมันเครื่องขาดขนาดนี้ดีลูกสูบไม่ติด <laughs> นี่ครับเติมน้ำมันเครื่องเติมไปเต็ม เติมจนกว่าจะล้น ล้นแล้ว โอเค ปล่อย ปิดฝาให้ดี อ่ะ ทำอะไรต่อ ต้องไปซื้อใช่ไหม ต้องไปสั่งของ ไม่สิ ต้องไปคอมพิวเตอร์ Body Part ต้องเอาสั่งของตรงนี้ ไปที่ ไม่ใช่ตรงไหน นี่ไง นี่แหละ แล้วเราจะรู้เลยเราซื้อถูก เราจะเช็คยังไงดี ไม่ได้ เอาไปที่รถ เรา จะเช็คดูว่ารถ มันต้องใช้แอร์ยี่ห้ออะไรนะ เผื่อมันไม่ตรงรุ่นเลย ต้องใช้กรองแบบไหน ไม่รู้เหมือนกันนะ เช็คยังไงอะ ซื้อไปก่อนแล้วกัน ไปสั่งก่อน เราดูในนี้ก็ได้นี่ใช่ ที่ถอดมานี่แหละ ไม่ยากอะไร โอเคเราก็สั่งตามที่เรามีที่ในมีในที่เราถอดมา คิดว่าน่าจะเป็นอันแรกอันนี้แหละ สั่งมาหนึ่งอันปึ๊บ กดสั่ง แล้วก็น่าจะต้อง สั่งกรองน้ำมันเครื่องเลยนะ ไหนเอ่ยกรองน้ำมันเครื่อง อันนี้เหรอ กรองน้ำมันเครื่องอยู่ไหนวะ ต้องพิมพ์ไหม Fuel ใช่ไหม Fuel อันนี้แหละ Fuel Filter กรองน้ำมันเครื่อง ดีนะได้ซ่อมรถด้วยแล้วก็ได้ รู้จักคำศัพท์ เฉพาะทางคำศัพท์ช่างเนาะ ใส่ part ผมก็ใส่ กรองน้ำมันตัวใหม่ไปเลยฟึบ เรียบร้อย แล้วก็ใส่ กรองอากาศตัวใหม่ ฟึบ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ฝาปิด ใส่ฟึบ ใส่กิ๊บล็อก4ตัว อีก2ตัว กิ๊บล็อกก็ต้องใส่ละเอียดขนาดนี้ เกมดีเกิน ละเอียดมาก นี่ยังไม่ลงรายละเอียดเครื่องนะเราแค่แบบเปลี่ยนอะไรง่ายๆนะ เดี๋ยวลูกค้าคันต่อไปจะเป็นยังไงอะ ทีนี้ก็ไปที่ลิฟต์ เพื่อจะเปลี่ยนยางนะเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนยาง ถอดล้อ4ล้อออก ยางสภาพแย่มาก เปลี่ยนแม่ง4ล้อแล้วลูกค้าบอก ผมกอดีกว่าตอนนี้ เสียเวลา โอเคครับเรามาซื้อยางลูกค้า กันนะครับ ก็ดูขอบดูความกว้างดูความหนาให้ดี ว่าลูกค้าต้องการ ยางลูกค้าต้องการแบบไหน ว่ามันกว้างเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ขอบเท่าไหร่นะครับต้องซื้อให้ตรง แล้วก็เกรดของยางลูกค้าต้องการยาง เกรดแบบไหน ครับ เช็คให้ดีเนี่ยลูกค้าแบบ ลูกค้าคอม นี่มันมีความกว้างอยู่ จากนั้นเราก็มา ถอดยางเก่าออกเพื่อที่เอายางใหม่ที่เราซื้อมาใส่ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมาถ่วงล้อด้วย เดี๋ยวผม จะกรอนะครับ เร็วๆปุ๊บ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมา test รถกันนะครับ ว่ามันโอเคไหม จะได้ดูค่า status ของอะไรต่างๆด้วยครับ ไปกันเลย ปูน เลี้ยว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 โอ้ยเบรกดิฟดิฟโอเค ก็ค่า status ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ จากนั้นเราก็ส่งไว้ลูกค้าครับ กด แล้วก็ finish order ได้เลย ฟึบ กด finish order โอเค เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ